สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อทอดกฐินอยู่วัดสุวรรณคีรีวงศ์เนาะครับเนาะก็ได้ได้มาเฮ็ดบุญนำเขาเจ้าเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดเนาะครับเนาะอ่า มากับหมู่หลายคนอยู่ครับมื้อนี้นัดกันเจออยู่อยู่วัดครับ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศในวัดเนาะครับเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปเฮ็ดบุญต่อครับ
หากินโดยเฉพาะ
เมื่อนี้มา
ช่วงนี้กฐินต้องทานดู
มากับพ่ท่านกับเจ้าหรอกของแซ่บๆมือก่อน
นี่กันบ่พอมู
หมูหวาน
กันยังวะ
ลืมใส่น้ำส้ม อืมใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแล้วครับเนี่ย เฮ้ยน้ำมัน อันนี้คืออะไร อันนี้คือหมี่กรอบครับเอ้ยหมี่ไม่กรอบ หมี่ไม่กรอบ
ผัดหมี่ล่ะ
ผัดหมี่ผัดหมี่ผัด
ผัดไทยหรือเปล่าวะ
ผัดหมี่
ผัดไทยผัดไทย
อันนี้คือข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำ เกินยังวะ เป็นขนมหวานนะครับ เขาบอกว่าถ้าใครไม่รำจะไม่ได้บุญเขาบอกงี้เราต้องรำ
บุญบุญบุญเห็นบอกก็เรียกแถวกัน
โอ้วิสวยสวยว่ะชอบกินชอบกิน แซ่บความแซ่บ รีบกินไปไปถ่ายตอนเขารำ
สะอาดเนาะวัดนี้เนาะ
อืม
เราไม่เคยเข้ามาจะเถื่อเลย
ผมมาเจอที่สอง ขึ้นไปหอดใจแล้วขึ้นไปข้างปุ่นสิมีเจดีย์อีกดิ
เออสวยมาก เราต้องไปถ่ายรูปมั่ง มาอยู่นี่สิบสามปีไม่เคยมาเลยวัด ไม่เคยเห็นป่านะ ป่าข้างบ้านเลย หวานเลย เขาเรียกป่า หวานเด็ก
ประตู
ไม่ใช่ป้าที่
อ๋อ ย้ายมรณาบ่
ตัดผมเออ
โอ้ลำแล้วลำแล้ว พี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งข้าเจ้าลำก่อนนะครับเนาะ
แม่ก็มีงานมาแล้ว